สวัสดีครับ วันนี้เรามาพา ชงดริปกาแฟ over Ice นะครับ เราจะต้องเตรียมเมล็ดกาแฟ 20 กรัม วันนี้เราจะใช้เป็นตัว blend บราซิลเวียดนาม 8 กรัมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวลาวปากซ่องคั่วกลาง 12 กรัม เมื่อเราชั่งกาแฟได้ 20 กรัม เราก็จะบดนะครับ ซึ่งเราใช้เป็นตัวคีนู นะครับ เราจะตั้งไว้ประมาณ 2 รอบครึ่ง จากนั้นระหว่างที่เราบดนะครับ เราก็จะอุ่นน้ำสำหรับล้างแผ่นกรองฟิลเตอร์นะครับ น้ำ1แก้วนะครับ วิธีการพับ แผ่นกรองนะครับ เราจะพับด้านที่มีรอยนี้เข้ามานะครับได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะพับมุมล่างเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะพับกลับด้านนะครับ แบบนี้ให้สามเหลี่ยมกลับไปอยู่ด้านในนะครับ แล้วเราก็จะกางกระดาษกรองออกนะครับ จะเห็นได้ว่า เราจะพับให้ รอยที่เป็นรอยพับตรงกันนะครับ แล้วก็กรีดนะครับ ขั้นตอนการล้างกระดาษกรองนะครับ เราก็ใส่ ตัวแผ่น ฟิลเตอร์ลงไปเลยนะครับ อันนี้เราใช้เป็นตัว Hario switch นะครับ แล้วก็เทน้ำ ที่เราอุ่นร้อนลงไป ครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์นะครับ เพื่อให้น้ำไหลออก เท่านี้กระดาษกรองของเราก็จะพร้อม ตอนต่อไปเราจะเตรียมน้ำ เพื่อดริปนะครับ เราจะเตรียมเป็น2ส่วนก็คือ 180 กรัมนะครับ เราจะใส่ในหม้อต้มนี้ แล้วก็เตรียมต่ออีก 100 กรัม ไว้ลดอุณหภูมินะครับ ทีนี้เราก็จะเตรียมถ้วย แล้วเราก็จะเตรียมก้อนน้ำแข็งนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นไอซ์บอลนะครับ ทำการชั่งไว้แล้ว จะประมาณ 130 กรัมถึง 140 กรัมนะครับ วันนี้ลูกเล็กนะครับ ได้ 114 กรัม ต่อไปเราก็ต้มน้ำเลยนะครับ เราเซตที่ 88 องศานะครับ พอดีวันนี้เราดริปเป็นตัวคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ อันนี้ผงกาแฟที่เราบดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เทลง ใน ตัวดริปของเรานะครับ แล้วก็ ทำหลุมตรงกลางนิดนึงนะครับ พออุณหภูมิได้นะครับ เราก็จะมาเริ่มดริปกันเลยนะครับ กดเริ่มเวลานะครับ เทน้ำลงไป 40 นะครับ สเวิลนะครับ เพื่อให้ผงกาแฟเปียกทั้งหมดนะครับ แล้วเราจะเทเพิ่มอีก 50 นะครับ ตอน 30 วินาที ครับ ตอนนี้เทเพิ่มเรียบร้อยนะครับ รวมที่ประมาณ 90 กรัมที่ 5 นาที เราก็จะเตรียม น้ำอุณหภูมิ 70 นะครับ แล้วก็หมุนลดอุณหภูมิลงก่อนนะครับ เปิดฝานะครับ เทน้ำที่เราตวงไว้ แล้วก็สเวิลนิดนึงนะครับ ใกล้เคียง 70 ใช้ได้ พอ 1 นาที 15 วินาทีนะครับ กดสวิตช์ขึ้นนะครับ เทน้ำอุณหภูมิ 70 องศาลงนะครับ ให้ได้น้ำรวมทั้งหมด 180 นะครับ 180 เรียบร้อยครับ พอ 1 นาที 45 วินาทีนะครับ กดปิดสวิตช์นะครับ เพื่อให้ กาแฟดริปไหลนะครับ หลังจากนั้น รอกินได้เลยครับ